สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำการถักเสื้อเราจากคลิปที่แล้วกันนะคะ คลิปที่แล้วเราได้ทำการถักจบแถวที่ 15 นะคะ ก็คือแถวนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาถักแถวที่ 16 กันค่ะ ต่อไปขึ้นโซ่1นะคะ จากนั้นพลิกกลับแล้วแทงหัวเข็มลงที่ช่องถัดไปนะคะ ลงในช่องข้างๆเลยค่ะ ถัก X 1 ครั้ง จากนั้นตามด้วยโซ่5แล้วแทงหัวเข็มลงที่ช่องถัดไป ถัก X โซ่5 X ตามด้วยโซ่4พันหัวเข็มข้าม2หลักนะคะ แทงลงที่หลักถัดไปค่ะ ถัก F ตามด้วยโซ่2แล้ว F 2 ครั้งนะคะ ลงหลักถัดไป จากนั้นตามด้วยโซ่4แล้วแทงหัวเข็มลงในช่อง X ตามด้วยโซ่5 X เราจะถักจนครบทุกช่องนะคะเมื่อถักครบทุกช่องแล้วนะคะ โซ่4ค่ะ พันหัวเข็มข้าม2หลัก แทงที่หลักถัดไปถัก F 2 ครั้งนะคะ ตามด้วยโซ่2แล้ว F ลงที่หลักถัดไป2หลัก จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ ต่อไปเราจะจบแถวด้วย โซ่2นะคะ แล้วพันหัวเข็มแทงลงที่ X หลักแรกนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ถัก F นี้นะคะ แถวต่อไปโซ่1แล้ว X ลงในช่องเดิมค่ะ จากนั้นโซ่5แล้วแทงลงช่องถัดไป X โซ่5 X ที่ช่องถัดไป ตามด้วยโซ่4พันหัวเข็มนะคะ แทงลงที่ ช่องโซ่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำนะคะ พอได้แบบนี้แล้วปลดทั้งหมดค่ะ ตามด้วยโซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิมนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก1ครั้งค่ะ แล้วรวบทั้งหมดนะคะ ต่อไปโซ่4 X ลงที่ช่องโซ่นะคะ ตามด้วยโซ่5แล้ว X ทำไปจนครบทุกช่องเลยนะคะ เมื่อครบทุกช่องแล้วโซ่4ค่ะ พันหัวเข็ม เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้ง ทำซ้ำ แล้วรวบนะคะ ตามด้วยโซ่2พันหัวเข็มแทงลงช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้ง ทำซ้ำค่ะ แล้วรวบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ถัก แบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ สุดท้ายเราจะจบแถวด้วยโซ่2แล้วพันหัวเข็มแทงลงที่ x หลักแรกนะคะ F เราจะดึงหลักสั้นๆนะคะ ได้แบบนี้แล้วแถวต่อไปโซ่1 x ลงช่องเดิมค่ะ ตามด้วยโซ่5แล้ว x ลงที่ช่องถัดไป โซ่5 x โซ่4ค่ะ พันหัวเข็มแทงลงในช่องนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก1ครั้งนะคะ แล้วรวบค่ะ โซ่2พันหัวเข็ม แทงลงช่องเดิม ปลด1ครั้ง ทำซ้ำ จากนั้นรวบนะคะ โซ่4ค่ะ X ลงในช่องโซ่ โซ่5 X ทำจนครบทุกช่องนะคะ โซ่4พันหัวเข็มแทงลงในช่องโซ่ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้ง ทำซ้ำค่ะ รวบ โซ่2เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้ง ทำซ้ำ รวบนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ ต่อไปจบแถวด้วยโซ่2เหมือนเดิมค่ะ แล้วพันหัวเข็มแทงลงที่ x หลักแรกนะคะ ถัก F นะคะ ดึงหลักต่ำ จะได้แบบนี้ค่ะ แถวต่อไปโซ่1 x ลงหลักเดิมนะคะ จากนั้น โซ่5ค่ะ x ที่ช่องถัดไปนะคะ โซ่5 x ที่ช่องถัดไปค่ะ ตามด้วยโซ่4แล้วพันหัวเข็มแทงลงที่ ช่องถัดไป กึ่งกลางช่องโซ่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำค่ะ แล้วรวบนะคะ ตามด้วยโซ่2เกี่ยวไหมแทงลงช่องเดิม ปลด1ครั้ง ทำซ้ำ รวบนะคะ โซ่2ทำเหมือนเดิม แล้วรวบ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่4 x ลงที่ช่องโซ่ค่ะ โซ่5 x ทำจนครบทุกช่องนะคะ ต่อไปโซ่4พันหัวเข็มแทงลงที่ กึ่งกลางช่องโซ่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำค่ะ รวบนะคะ โซ่2พันหัวเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำ เราจะทำแบบเดิม ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการถักแบบนี้ ไป เรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ
คือกระผมคิดแล้วว่าถ้าต้องมีงานอื่นที่ต้องไปปฏิบัติแต่อยากให้ท่านอยู่จัดการงานของผมให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปไหนทีนี้เชิญท่านพบกับโรงงานของท่านแซนต้าก็บอกแล้วว่าฉันไม่ใช่แซนต้าเราเอลฟ์ทั้งหลาย มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษมาฝากทุกคน
ต่อไปเราจะจบแถวด้วยโซ่2แล้ว แทงหัวเข็ม ที่ X หลักแรก ถัก S นะคะ เราจะดึงต่ำนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แถวต่อไปโซ่1แล้วแทงหัวเข็มลงที่ ช่องเดิมนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาตามด้วยโซ่5ค่ะ X ที่ช่องถัดไป โซ่5 X โซ่4พันหัวเข็ม แทงลงที่ ช่องโซ่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำค่ะ รวบนะคะ ตามด้วยโซ่2พันหัวเข็มแทงลงช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้ง ทำซ้ำนะคะ รวบ ตามด้วยโซ่2ค่ะ แทงหัวเข็มลงที่ช่องถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำนะคะ โซ่2ทำเหมือนเดิมค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ โซ่4 X ลงที่ช่องถัดไป โซ่5 X โซ่5 X โซ่4พันหัวเข็มแทงลงที่ช่องถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้ง ทำซ้ำค่ะ จากนั้นรวบนะคะ โซ่2พันหัวเข็มแทงที่ช่องเดิมนะคะ ปลด1ครั้ง รวบนะคะ โซ่2ช่องแทงลงที่ช่องถัดไป ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่2แล้ว ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ถักซ้ำ แบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยค่ะ
อะไรนะ ล้อเล่นนะพักพวกว่าไง มาอีกแล้ว โอ้โหงามๆที่ออฟฟิศได้กว่าฉันเลยฮะของเล่นเต็มไปหมดเลยเอาไม่ รอเดี๋ยวก่อนสินายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย security ผมเองผมเป็น security แต่พ่อ
ต่อไป เราจะจบแถวด้วยโซ่4นะคะ
ของฉันเอง หนังเหรอ
แล้ว 4 ที่ x หลักแรกนะคะ
ฉันไม่ได้จ้างนายมาคิด ก็ได้นายมี30วิ
เพื่อจบแถวค่ะ
30วิก็เพียงพอแล้วให้นายตื่นเต้น
ต่อไปเราจะทำการเลื่อนห่วงนะคะ โดยการ C ลงที่โซ่ถัดไปนะคะ2 ครั้งค่ะ จากนั้น โซ่1แล้ว แทงหัวเข็มลงในช่องเดิม X ต่อไปโซ่5ค่ะ X ที่ช่องถัดไป โซ่4ผ่านหัวเข็มแทงลงในช่องโซ่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำค่ะ โซ่2แล้ว ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ผ่านหัวเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด ทำซ้ำ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ ใน ช่อง โซ่จุดนี้และจุดนี้นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับหัวหน้าถ้าจะดีแบบนี้นายจะต้องทำให้คนอื่นโกรธได้ ผมอาจเป็นตำรวจหน้าใหม่แต่ผมกระหายความถูกต้องฉันอยากจะชวนนายไปร้านไอศครีมตำรวจทำไมไว้ผมก็อยากจะไปกับคุณแล้วแต่ผมมี30ฮีโร่ให้ผมกลับบ้านแฟนน้ำตาคุณเป็นของผมอาหารแสนอร่อยและก็กีตาร์ตัวโปรด ที่รอผมกลับมาแล้ว ไปหายไปอาหารไม่มีกีตาร์ฉันไม่ อ๋อถุงเท้างั้นเหรอ ดร.เดฟโตบอกแต่นายให้ออกไปกินอาหารเกลียดกีตาร์ขอโทษ
จากนั้นตามด้วยโซ่4 X ที่ช่องถัดไป โซ่5 X
แต่แล้วชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป
โซ่4
สายลับแต่งอยู่คนที่เสีย
ผ่านหัวเข็มลงในช่องนะคะ แทงลงในช่องปลด ทำซ้ำ รวบ โซ่2ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
หัวหน้า ผมอยากจะสมัครเข้าหน่วยสายลับพิเศษนะครับ ก็ได้ความ อะไรเนี่ย ตัดการผสม DNA ใหม่ แข็งแรงศักดิ์สิทธิ์ แสดงความยินดีด้วย ผมจะไม่หยุดจนกว่าเมืองนี้จะปลอดภัยจากเงื้อมือของเจ้าด็อกเตอร์เดซัตโต ชโยโทรพาโจรและคู่หูจะต้องทำได้ดีแล้ว เดี๋ยวคู่หูเหรอ เหรอ
เฮโด
เรามีใส่นะหัวหน้าผมโดนล็อกอยู่ในห้องน้ำอีกแล้ว
เฮโด
ไม่เอาผมทำงานคนเดียว ผมไม่ให้เจ้าเชื่อที่ตรงนี้
จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ
ฉันชื่อว่าแอนโดและฉันก็ทำงานคนเดียว
เราจะทำแบบเดียวกัน
ชอบโจรมีตำรวจชอบทั้งคู่
ไปจนจบแถวเลยนะคะ
พลังยิ่งใหญ่มากับรถสวยๆเออฉันขับนะไม่ฉันเจ็บคุณนายนะโอ้โหฉันแทบรอจะขับช้าๆกับเจ้ารถคันนี้ไม่ได้แล้วก่อนอื่น อยากกินน้ำไหมฉันจะดื่มน้ำเยอะๆเสมอก่อนที่จะทำภารกิจ มีเพียงสิ่งเดียวที่จะช่วยจับเขา วันนี้จะด้วย
อะไร
แม็กซี่เอยอยากจะถามคุณหน่อย เรื่องดูดฝุ่นคุณทนทานเชื้อโรคไหมแต่ดูจากสภาพนี้แล้วคงจะไม่
เออใช่
วันนี้ผมอยากจะเสนอม็อกซี่คลีนเป็นผลิตภัณฑ์เป็นน้ำสลัดได้ด้วย ยังไม่หมดนะบนผักบนเนื้อ มันช่วยกำจัดฝุ่นได้ลึกถึงระดับโมเลกุลและกำจัดคาร์บอนและมลพิษจนคุณไม่ต้องทำอะไรเลย มันช่วยทำความสะอาดฝุ่นในบ้านได้ 99%
โอ้โมสเวอร์
ว่ามาเลยม็อกซี่คลีนจัดการให้
เราจะจบแถวด้วยการพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แทงลงไปที่ตัว X หลักแรกค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2จนหมดนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ